ครับสาธุครับ
คุณผู้ชมท่านเจ้าค่ะกราบอนุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุครับท่าน บุญธิดาศรีโภไคยผู้เดินมรรคในพระอนาคามีส่วนของปฐมฌานนะเชิญครับ อาการทางจิตท่าน
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ เป็นการทำจิตของข้าพเจ้าเมื่อคืนค่ะ อืม ข้าพเจ้าก็ ต่อสู้กับองค์นิวรณ์ห้าช่วงแรกค่ะด้วยการเจริญมรรควิถี สี่องค์ธรรม อย่างต่อเนื่อง จนให้เขาสงบลงไปค่ะ ก็จะมีองค์สงฆ์ แล้วก็องค์ทินมิทานิวรณ์ค่ะ ใช้เวลาสิบกว่านาทีเหมือนกันค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็เริ่มเบาบางลง จนเขาสงบลงไปพอเขาสงบลงไปอะค่ะ ช่วงเวลาตรงนั้นจะให้ ให้เขาสำรวมให้เกิด เอ่อ ความ ความสุขที่นามกายเขาก็เกิดแค่แป๊บเดียวเขาก็หายไปค่ะ
ท่านท่านอย่าไปให้เขาไม่ได้ต้องปล่อยเขาตามธรรมชาตินะครับเมื่อเขาสงบลงไป แล้วเราก็สำรวมจิตอยู่ที่เสาเกิดเสาหลักอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ต้องทำอะไรครับอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นด้วยมรรควิธีของท่านเดินต่อไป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 จนกระทั่งเขาเกิดความเบากายเบาจิตโล่งโปร่งสบายใช่ไหมสวยสุขด้วยนามกายแล้วเย็นสบายสดชื่นสมองโล่งโปร่งอันนั้นแหละไปขึ้นธรรมเลย ช่วงนี้แหละไปขึ้นธรรมเลยอ่าลืมตาปุ๊บ ขึ้นธรรมใช่ไหม กราบพระองค์เปลี่ยนอิริยาบถได้ตามปกติแล้วก็ขึ้นขั้นตอนแล้วก็การสำรวมจิตอย่างเงี้ย ถ้ามีนิวรณ์ห้าหรือมีอะไรเข้ามาแทรกนะขณะที่กำลังขึ้นธรรมขั้นตอนก็อยู่ในมรรควิธีสี่ของธรรมอยู่อย่างนั้นก่อนอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง มีกำลังจิตมีกำลังปุ๊บก็ไปต่อ ไปต่อหมายความว่าอะไรอาจจะขึ้นธรรม อาจจะขึ้นธรรมแล้วอ่า พอจะขึ้นขั้นตอนพอจะเข้าสู่ขั้นตอน มีมีการแทรกเข้ามาก็ไม่เป็นไร แล้วกราบพระองค์เสร็จเราก็พอจะขึ้นขั้นตอนเราก็ เข้าสมาธิแล้ว แล้วก็กำหนดด้วยมรรควิธีสี่ธรรมเดี๋ยวเขาจะค่อยๆสงบไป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  ก็ก็จะเข้ามรรควิธีของพระองค์โดยอัตโนมัติไปเลย ไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าเอ้ยฉันยังกราบพระองค์ไม่เสร็จเอ้ยฉันยังไม่ได้ขึ้นทำอะไรมาไงอีกแล้ว เพราะนั้นตรงนี้อยู่ที่อินทรีย์ของแต่ละท่าน นะถ้าอินทรีย์เขาบริบูรณ์อินทรีย์เขาสมบูรณ์เขาจะทำขึ้นทำจบหมดเลยแล้วก็ไปขึ้นขั้นตอนพอขึ้นขั้นตอนปุ๊บนี่เราก็เริ่มมรรควิธีเลยเขาจะเกิดก็เกิดไปเราก็เริ่มของเราไปเกิดก็เกิดไปแล้วก็เริ่มแต่อยู่ในมรรควิธีสี่ของธรรม แต่หยุดหยุดขั้นตอนนั้นก่อนเช่นไปขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองอ่ะมี อ่ะนิวรณ์ห้าเข้ามาองค์วิตกวิจารเขาต้องมีอยู่แล้วไม่เป็นไรเราก็ดับของเราไป นะครับแต่พอเขาแทรกเข้ามาเราก็เริ่มแทรกเข้ามาก็เริ่ม นั้นเราก็จะผ่านการ ขึ้นธรรมแล้วแต่ว่าจะจะเป็นเรื่องของการขั้นตอน เข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะก็ยังไม่ได้ขึ้นทำเพราะว่าเขายังไม่สงบอย่างแท้จริงค่ะ
อ่าไม่เป็นไรก็
แค่แค่แป๊บเดียว
สาธุ เชิญครับเชิญคุยต่อได้
ค่ะน้องกราบขอโอกาสเจ้าค่ะก็ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็สงบแค่แวบเดียวได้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 มีความสุขแค่แป๊บนึงค่ะ ทีนี้เขาก็เข้าสู่องค์วิตกวิจารปกติแล้วก็มีองค์ฌานฤาษีตามเข้ามา องค์ฌานฤาษีก็คือมารจิต มารจิตก็จะมีทำให้มาคันตามร่างกาย พอเขาคันตามร่างกายเสร็จข้าพเจ้าก็ไม่สนใจไม่ใส่ก็จะเลยมองที่อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ค่ะแล้วก็นั่งสงบระงับไปได้อยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็มีจิตตรงออกวิตกวิจารปกติกลับเข้ามาอย่างนี้ค่ะแล้วพอหลังครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงท้ายเกิดสภาวะที่มารจิตเข้าเข้ามาทางระบบอะค่ะองค์ องค์ฌานฌานฤาษีเข้ามาทางระบบก็คือ มีมารจิตเล็กๆน้อยๆมีเวทนาแบบฌานฤาษีทำให้เกิดอาการปวด แล้วก็มี การเดินมรรคเริ่มช้าลงช้าลงค่ะแล้วก็มีองค์นิวรณ์ห้าก็รวมเข้ามาทางระบบก็คือรวมเข้ามาก็ <coughs> มาทำให้จะให้ออกจากสมาธิข้าพเจ้าก็ต่อสู้ ไม่ออกจากสมาธิให้รักษาสัจจะไว้ก็หนึ่งชั่วโมงค่ะก็ต่อสู้จนครบหนึ่งชั่วโมงเขาก็ทำให้จิตตกภวังค์ ทำให้ง่วงเนี่ยค่ะก็ไม่สนใจก็เจริญมรรควิธีสี่ของธรรมจนครบหนึ่งชั่วโมงพอหนึ่งชั่วโมงกำหนดออกจากสมาธิอะค่ะโอ้ความง่วงทุกอย่างเขาก็หายไปหมด เขาก็หายไปเลยเหลือแค่เล็กๆน้อยๆค่ะจากที่ตอนแรกไม่ไหวแล้วน่าจะทิมก็ไม่สนใจก็เจริญมรรควิธีสี่ของธรรม นั่งเอ่อประคองความเพียรอย่างเดียวค่ะ
สาธุ
อ๋อค่ะออกจากสมาธิแล้วก็ เขาก็อาการที่มีในสมาธิลืมตาขึ้นมาลุกขึ้นมาก็หาย
สาธุอันนี้ก็เป็นการในระบบนะเอาระบบก่อน ระบบการขึ้นทำแล้วก็ขั้นตอนขั้นตอนเท่านั้น ที่ได้ให้ไว้ได้กำหนดไว้ให้ก็คืออะไรสำรวมจิตอยู่ที่เสาเสาหลัก ใช่ไหมผู้เดินมรรคดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปัญหานิจังทุหาตาจะตังอมาในโสตมินิโสตะนี่ก็คือสามจบ นี่พูดถึงขั้นตอนนะที่ท่านกล่าวมาเนี่ย จะโยงเข้าไปให้ ก็มนสิการปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับ ผู้เดินมรรคกำหนดท่องนิวรณ์ห้า นะครับ กามฉันทนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ทินมทานิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แล้วก็แผ่เมตตา คือช่วงขนาดนี้อันนี้เอามาช่วงขนาดนี้นะพอเราจะแผ่เมตตาเสร็จผู้เดินมรรคก็กำหนด สัจจะสัญญาเหรียญพุทธองค์ นะครับกำหนด พระสูตรอนุบุพานุโรธสูตร นะครับ ตามขั้นตอนเนาะ อ่ะต่อไปก็ปัญจารสูตรแล้วก็สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าบรรเสริฐ ไม่ว่าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง นะครับอันนี้ ไม่ว่าขั้นตอนใดขั้นขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามไม่ว่าขั้นตอนใดเกิดขึ้นก็ต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่ เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งใหม่ นะครับจนกว่าเขาจะคุ้นชินจนกว่าเขาจะเข้าระบบช่วงแรกๆก็จะกระตึกกระตักกระตึกกระตักมาเป็นธรรมดาเพราะอินทรีย์ไม่แข็งแรงแล้วก็องค์อนุสาสนีมหารที่จะมาปกป้องคุ้มครองควบคุม ระบบทั้งระบบเพื่อไม่ให้อ่า มารจิตเข้ามาชาฤาษีเข้ามานะครับหรือเกิดองค์วิตกวิจารที่ยังไม่หมดสักทีกลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาก็ตรงนี้ก็จะมาควบคุมแล้วก็จะมาช่วย นะครับจนกระทั่งท่านสามารถที่จะเข้าได้อย่างบริบูรณ์ แล้วก็ขั้นตอนก็จะถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็กลับเข้าไปเริ่มหนึ่งกลับเข้าไปเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกลับเข้าไปเริ่มขั้นตอนนี้ไม่เป็นไรให้หมดเวลาก็หมดไปไม่สนใจเราทำถูกต้องอย่างเดียว พอถูกต้องปุ๊บเดี๋ยวเขาจะค่อยๆขยับขยับขยับกระเถิบเข้ามาในวันต่อมาครั้งต่อมา ในการต่อมาซึ่งเป็นฐานะที่มีได้ นะครับซึ่งเป็นฐานะไม่ต้องไประแวงหรือต้องไปเอ้ยเมื่อไหร่จะได้ไม่ต้องไปสนทำให้ถูกอย่างเดียว ทำให้ถูกอย่างเดียว นะครับเมื่อท่านทำถูกผลจะเกิดขึ้นเอง นะครับฉันใดครับฉันนั้นเหมือนกันให้ทาน ถ้าท่านผูกผลผูกพันในผลยึดในผลเจ้าพระคุณขอให้ถูกหวยเจ้าพระคุณขอให้ขายดิบขายดีเจ้าพระคุณขอให้รวยรวย เห็นไหมการให้ทานมีผลมากอานิสงส์มากกับมีผลมาก แต่ไม่มีอานิสงส์ มีผลนะการให้ทานทั้งหมดมีผลหมดแต่ไม่มีอานิสงส์ ไม่มีอานิสงส์ยังไงมีผลยังไงมีผลก็คือการให้ทานโดยทั่วๆไป ที่เราบอกว่าได้เหรียญสิบ ใช่ไหมเหรียญสลึงเหรียญบาทเหรียญห้าอยู่อย่างเงี้ย ก็เพราะอะไรเพราะเพราะต้องการสิ่งตอบแทนให้แล้วต้องการสิ่งตอบแทนให้แล้วมีตัวตนให้แล้วยึดในผลของทานนั้นเมื่อขับรถผ่านไปเห็นโน่นไอ้เนี่ยฉันมาทำที่นี่ที่นี่ ใช่ไหมนั่นก็มีผลแต่ได้แค่นั้นไง นะครับ แต่ถามว่าตายแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร นี่อะไร หนึ่งพันสามสิบเอ็ดอ่าพอดี นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นการให้ทานมีผล แต่ผลที่ได้เขาก็จะได้ต่างกันจะเป็นเทวดาแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้น เมื่อสิ้น บุญสิ้นยศสิ้น อำนาจของบุญของเทวดามันก็กลับมาลงกำเนิดนรกโดยสารเปรตวิสัยนะครับ นะครับก็มีผลต่อไม่สามารถเข้าสู่ ระบบสัมมัตนิยาไม่มาเจอครูบาอาจารย์ได้ไง เพราะยังไม่ได้อานิสงส์ ผลคือได้ไปเป็นเทวดา ผลคือได้ไปเป็นเทวดา นะครับเมื่อหลังการตายหลังทำกาลแต่ก็ไปกำเนิดเหมือนเดิมอีก อ่าโอเค มาไว้ก่อนเดี๋ยวเส้นทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำบุญทั่วๆไป ก็หนึ่งบอกมีผลแต่พระองค์ก็ตรัสว่าผลมากมากในที่นี้ เห็นไหม ก็ต้องทำเยอะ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 ถึงจะได้มากถ้าทำน้อยก็ได้น้อยน้อยแต่มากในที่นี้ก็คือกำเนิดนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ต้องเวียนกลับมาเวียนกลับมาเวียนกลับมาเพียงแต่ว่าชั้นเทวดาที่สูงต่างกัน จะเป็นนิมมานดีใช่ไหม หรือจะเป็น ดุสิต ใช่ไหม ยังไม่สามารถเข้าถึงชั้นพรหมเพราะเป็นเรื่องของบุญ แต่ถ้าจะทำผลเมื่อไหร่อานิสงส์นี่คือนี่มาแบบพุทธวจนะแบบนี้ มาศึกษาแบบท่านแบบนี้ ถึงจะเข้าอานิสงส์ของ ที่พระองค์ทรงตรัส มีผลมากมีอานิสงส์อานิสงส์คือผู้ที่เข้ามาสู่ระบบ ในการปฏิบัติในชั้นพรหมนั่นแหละ ในการเดินมรรคแบบนี้ แต่คำว่าอานิสงส์มากก็ยัง เปลี่ยนไปอีกไว้นี่ นะครับก็ยัง อ่ะ ตรงนี้ถึงวิมุตติกับไม่ถึง เห็นไหมครับออกจากการเดินมรรคโดยโดยพัน แต่คำว่าอานิสงส์มากขององค์เนี่ยควบคุมไปถึงองค์วิมุตติหมดเลย อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เฉยๆที่ถ้ายังไม่ถึงก็มีอานิสงส์แต่พงตัดเรื่องของอานิสงส์มากมากก็ถึงวิมุตติ ถ้ายังไม่มากก็คืออยู่ในระบบอยู่ นะครับ ที่พงตัดนี่หมายถึงการทำกาละนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำกาละแต่ก็มีผลเช่นกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเป็นการดำเนินต่อไปต่อไปต่อไป นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
น้องกะขอโอกาสท่าน
นะ อ้าวเชิญเชิญ
เออยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องขั้นตอนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะให้ใช้ขั้นตอนไหนกันแน่ค่ะ
ขึ้นทำก่อน
เป็นขั้นตอน
ขึ้นทำก่อนขึ้นทำแล้วก็พอเขายังอยู่ในนิวรณ์ห้าหลับ นิวรณ์ห้าหลับปุ๊บขึ้นทำ ถูกไหม ขึ้นทำรู้จักขึ้นทำไหม
ขึ้นทำมีหกขั้นตอน
ใช่ก็ขึ้นทำนี่แหละก็คือหกขั้นตอนท่านก็ขึ้นทำก็คือกราบพระองค์แล้ว อันนี้ก็คือเข้าสู่ระบบของพระองค์แล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวต่อเนื่องเพื่อจะเข้าสู่องค์วิปัสสนา เพราะฉะนั้นเพื่อขั้นตอนเนี่ยเขาจะเข้าสู่วิปัสสนา ขึ้นธรรมเนี่ยแหละคือสมถะ องค์สมถะที่แท้จริงที่กำลังเข้าสู่ระบบสมถนิยามเราเห็นความถูกต้องแล้ว เพราะมีการอธิษฐานจิต เพราะมีการสำรวมจิตถึงพุทธองค์แล้ว เห็นไหมมีการสำรวมจิตถึงว่าตอนแรกเราสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวอยู่ แต่พอเราเข้าสู่ระบบปุ๊บเราจะอธิษฐานจิตเราจะสำรวมจิตถึงพระองค์แล้ว ได้กล่าวคำภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ ที่ท่านได้เรียนรู้มาแล้ว เปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจะเห็นรูป ดังนี้ ฉันใดพระผู้มีพระภาคทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน เห็นไหมครับที่เราเคยอธิบายไปเนี่ย ในการก่อนเพื่อจะเข้าสู่การอธิษฐานจิต เห็นไหมสิ่งที่ที่ข้าพเจ้ารู้แล้ว ก็ให้รู้ยิ่งขึ้นที่ไม่รู้ก็ให้รู้ สัจจะสัญญาอาเรียแห่งพระองค์ก็มาเชื่อมต่อในองค์ธรรมของพระองค์ในองค์สัจจะสัญญาอาเรียแห่งพระองค์ ใช่ไหมเพื่อถึงการบรรลุวิชา เห็นไหมเป็นลำดับดับตามความเป็นจริงในอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีแปดในพระสัทธรรมนี้ ขณะเจริญสติในภายในและภายนอก อันนี้คือขึ้นธรรมกราบพระองค์แล้ว อธิษฐานจิตแล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีองค์ <coughs> ศักยภาพที่เป็น <coughs> องค์ธรรมของพระองค์ คุ้มครองปกป้องผู้เดินมรรคแล้ว ถามว่าที่ทำกันอยู่ยังไม่มีเหรอมีแต่น้อย ยังไม่เยอะ ยังไม่เต็มระบบ ก็เหมือนกับการทำบุญก็มีไง ผล มีผลไม่ใช่ไม่มีผลแล้วก็มีผลมาก มีอานิสงส์แล้วก็อานิสงส์มากอีก เห็นไหมมันต่างกัน ตอนนี้เราก็ยังกำลังจะเข้าไปมีผลมากมีอานิสงส์มาก เห็นไหม มีอานิสงส์มากก็คือถึงองค์วิมุตติกำลังจะเข้าสู่ นะครับในธรรมพระองค์ อันนั้นเราก็จะรู้ละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไป นะว่าที่สิ่งที่พระองค์ตรัสคืออะไรแล้วมีผลมากอานิสงส์มากมันตรงไหนล่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะ นะครับตอนนี้ก็คือท่านกำลังเข้าสู่ขึ้นธรรม กำลังจะเข้าสู่มีผลมากมีอานิสงส์มาก อันนี้ที่ผ่านมามีแล้วมีหมดแล้ว เพียงแต่เขายังไม่เชื่อมต่อกันและเขายังไม่เข้าใจในวิธีการในหลักการที่ถูกต้องแต่ต่อไปนี้ก็จะเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าถึงเริ่มเข้าใจเริ่มเข้าถึง นะครับก็จะทำให้สามารถทะลุทะลวง ปรับเปลี่ยนและจะเข้าใจทราบชัดรู้ชัดตามความจริง อย่างที่รู้มาถามว่าที่รู้รู้มางูงูปลาปลาหรือไง ที่รู้มาก็เป็นการรู้ในระบบแต่ยังไม่ควบครอบคลุม ใช่ไหมทั้งหมด ก็รู้ก็รู้คือเหมือนว่าภาพใหญ่ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด ใช่ไหมมีใครเป็นนายกมีใครเป็นกษัตริย์แต่ไม่ได้รู้ลึกเข้าไป ใช่ไหมไม่ได้รู้ลึกเข้าไปว่าโอ้กษัตริย์ทำอะไรมีหน้าที่อะไรประเทศไทยตรงไหนสวยงามไม่สวยงามตรงไหนมี สิ่งที่ติดอันดับโลกตรงไหนไม่ติดคือรู้ลึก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 เข้าไปอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางแบบนี้ นะครับก็คือ รวบรวมสำรวมจิตให้มีอารมณ์เดียวเพื่อเข้าสู่สมถะ นะในองค์ธรรมของพระองค์อย่างถูกต้องแล้วก็ขึ้นธรรมนั่นแหละ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจ พอเข้าใจเจ้าค่ะแล้วก็ ขึ้นธรรมเป็นของผู้เดินมรรคในระดับพระโสดาบันบุคคลใช่ไหมเจ้าค่ะ
ของเราต้องเปลี่ยนมาเป็นพระ อนาคามีแล้ว ของตัวท่านอ่ะ นะครับ นั่นเป็นของพระโสดาบันแล้วตอนนี้เรากำลังขึ้นเพื่อจะเข้าสู่พระอนาคามี นะครับต้องกด
ยังไม่มีเลยค่ะเจ้าค่ะ
เรายังไม่ได้ให้ท่านไปหรอก
ยังค่ะยังเจ้าค่ะ
อ่า ขอขอประมาณท่านด้วย เดี๋ยวจะ
กราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะส่งไปให้นะ
เจ้าค่ะ
พอให้ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บจะเป็นของพระอนาคามี นะครับ มีคำถามอีกไหม
ยังไม่มีเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนากับทุกท่านท่านเป็นผู้นำสิ่งการผู้เดินมาในอนาคามีในส่วนของ ปฐมฌานสาธุ
ค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุให้วันนี้ขอสาธุ